รู้หรือไม่ว่ากลิ่นหวานๆของวานิลาทำให้รู้สึกสบายใจและผ่อนคลายได้ วานิลาเป็นมากกว่าแค่รสชาติในขนม เพราะกลิ่นหวานๆนี้มีพลังอันน่าทึ่งในการส่งผลต่อจิตใจ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่า กลิ่นวานิลาช่วยลดระดับความวิตกกังวล และความเครียดในผู้คนได้ จากการทดลองพบว่าผู้ที่ได้รับกลิ่นวานิลาก่อนการเข้าสอบนั้น ระดับความกดดันลดลงมากถึง 63%แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นักวิจัยชี้ว่ากลิ่นวานิลาจะไปกระตุ้นการปล่อยสารโดพามีนในสมอง ซึ่งช่วยสร้างความรู้สึกสุขและผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังมีการใช้กลิ่นวานิลาในสถานพยาบาลและศูนย์บำบัด เพื่อช่วยผู้ป่วยทางจิตวิทยาอีกด้วย ลองนึกถึงเวลาในครัวที่อบคุกกี้หรือทำขนมหวาน แล้วรู้สึกผ่อนคลาย กลิ่นวานิลาก็เป็นสิ่งที่ทำให้บรรยากาศนั้นอบอุ่นและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ติดตามความรู้ด้านสุขภาพดีๆ ได้ที่ iwiphealthy